ก่อนนะ มีคนไกลเฝ้าคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ตามหัวข้อเลยเขาอยู่แดนไกลแน่นอนค่ะ นี่ค่ะทำงานเก่งมากๆ King of Swords เป็นคนแดนไกลแน่นอนค่ะ ต่างประเทศ ต่างแดน ต่างจังหวัด รักออนไลน์ รักไม่ชัดเจน รักผูกพันแต่ยังไม่ชัดเจน แต่ไม่ใช่รักสนุกนะคะ เหมือนเป็นเหมือนความรักที่มันเป็นเหมือนเขาก็กำลังพิจารณาคุณ คุณก็กำลังที่จะให้ใจเขา แล้วเขาคนนี้นะเป็นคนหน้านิ่งๆ มีความมาดมากๆ แล้วก็นิ่ง เป็นคนที่ฟอร์มจ๋าเยอะๆเลย คนไกลคนนี้นะ King of Swords นะคะ King ก็เหมือนพระราชาใช่ไหม พระราชาเนี่ยเขาก็ต้องดูแลประชาชนหรือบริวารหรือลูกน้องเยอะๆแยะมากมาย เขาต้องมีความนิ่งใช่ไหมคะ สุขุม นุ่มลึกบวกกับถือไม้เท้าด้วย ถือไม้เท้านี่ก็หมายความว่าถือไม้เนี่ยสัญลักษณ์ของการทำงาน คนนี้ทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่โฟกัสไปด้านหน้า เป้าหมายของชีวิตเขาชัดเจนมากๆ มีลูกน้อง มีบริวาร มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เยอะ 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 เยอะแยะมากมายเลย เยอะแยะค่ะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นคนนิ่งสุขุมค่ะ แต่แฝงด้วยความใจร้อน ไม้นะคะ เป็นธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟนะคะ เป็นคนชาวราศีเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟเป็นคนพูดตรงและพูดแรง เป็นคนพูดตรงๆและแรง ความเป็นอีโก้ ปากแซบใจร้อน คนคนนี้นะ แต่มีความมาดนิ่งสุขุมนุ่มลึกนะคะ ในแวดวงการทำงานของเขามีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆ เขากับคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอกัน คอกัน วิดีโอคอลกัน หรือคุยกัน ในแบบฉบับที่พ่อแง่แม่งอนตอนนี้ค่ะ มีใครบางคนนะคะ มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ ก็คนไกลคนนี้แหละค่ะ คนที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คุยกัน คลิกกัน ทะเลาะกัน คนไกลคนนี้นะคะ ที่คุณเลิกติดต่อ เลิกมีความสัมพันธ์ หรือทางใจ หรือคุณยังคลิกอยู่ ยังมีเขาอยู่ในแวดวงความรู้สึกอยู่ตรงนี้ค่ะ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานของเขาที่กำลังจะส่งต่อ energy ที่เป็นพลังงานด้านบวกให้กับคุณ จริงๆแล้วเขาอะที่มีความนิ่งเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากที่จะมีความตึงเครียดอะไรหรอก แต่ว่าเขาทำงานเยอะมากๆ บวกกับการทำงาน การหาเงิน การดูแลครอบครัว การเป็นภาวะการผู้นำ การเป็นภาวะ ของลูกน้อง อย่างเงี้ย คือลูกน้องจะเป็นที่พึ่งทางใจเขา พอลูกน้องเป็นที่พึ่งทางใจเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยมาบรรจบกัน เนี่ยตอนเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบมีฟอร์มมีแผนการลับในใจอยากจะทำอะไรกับคนรักหรืออยากได้เพียงแค่ความคิดถึงสนิทชิดเชื้อแค่นั้นเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอุ้ยสวัสดีค่ะติดตามทุกคลิปขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะฟังนะแล้วรับพลังงานดีๆกลับไปรับพลังงานดีๆรับพลังงานบวกรับพลังงานที่มันเป็น energy พลังงานบวกเยอะๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันอยู่ตรงนี้นะอย่างน้อยแรนดอมนี้นะก็เป็นแรนดอมที่ทำให้ทุกคนแบบยิ้มได้เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นขนาดคนอ่านยังยิ้มเลย <laughs> อย่าไปเครียดมันนะคะและเขาคนนี้นะเห็นไหมสวมมงกุฎสวมหมวกสวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งตัวแบบเป็นคนที่มีฟอร์มในการแต่งตัวยูนิฟอร์มของเขาเป็นคนที่แต่งตัวเหมือนแบบ ประณีตอะ ละเอียดละออประณีตละเมียดละไมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเยอะๆกับตัวเอง นะคะแล้วก็ชอบการแต่งตัวการรักษาความสะอาดการแต่งตัว เขาคนนี้นะบอกได้เลยว่าเฝ้าคิดถึงคุณตลอดเวลาถึงแม้ตัวเขาเองอ่ะจะอยู่แดนไกลแต่ใจมันโหยหาเข้าหาคุณการที่เขาโหยหานะเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกอะไรเยอะแต่เขามีหึงคุณปลายๆคำพูดของเขาอาจจะมีประชดประชันบ้างเนาะประชดประชันกระแทกอะไรมาอย่างเงี้ย นะเพราะว่าอะไรคุณก็มีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์เสน่ห์มันคนละแฟชั่นมันคนละอย่างกันเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยยิ้มผูกกับใบหน้า ผูกกับสิ่งต่างๆที่คุณเป็นหรือเจอนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณกับเขาได้เจอกันหรือเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เจอกันค่ะระหว่างใจความรู้สึกหรือความสำคัญที่มันมีอยู่หรือมันเป็นอยู่เนี่ยคุณกับเขาเนี่ยได้เจอกันแหละนะคะได้เจอกันทางความรู้สึก ทำความสัมพันธ์ทางใจ มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่มากเยอะๆเลยแหละเหมือนมันพรั่งพรูในใจออกมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกให้ใครได้รับรู้ได้ เพราะความมาดของเขาค่ะ เพราะความเป็นอีโก้ของเขาค่ะเพราะความเป็นผู้นำ มีฟอร์ม ทำงานแวดวงในวงการ ข้าราชการทหารตำรวจอัยการศาลตุลาการหรือแต่งตัวที่มันต้องเนียบอยู่ตลอดอะค่ะ ตามติดตามนายเจ้านายอะไรแบบเนี้ย แล้วบางทีเขาก็อยากจะเล่นนะเขาก็อยากจะเป็นเหมือนคุณอะแต่เขาก็เป็นไม่ได้คนคนนี้นะใบนี้เป็นใบที่ยาวมากๆเลยนะเนี่ยมันมีความรัก Ace of Cup มอบถ้วย ถ้วยก็คือสัญลักษณ์แห่งความรัก ถ้วยเป็นน้ำที่มันล้นออกมา ล้นออกมาเนี่ยก็คือความรู้สึกที่เขาล้นออกมาแหละอยากจะพูด ให้ใครบางคนได้เข้าใจ อยากจะพูดหรืออธิบายให้คุณได้รับรู้ Ace of Cup นะคะนกใช่ไหมนกอินทรี นกเหยี่ยวนกอะไรก็แล้วแต่ก็คือหมายความว่าเขา จ้องมองคุณอยู่ คุณคือดวงใจของเขา คุณคือพลังงานทางด้านบวกของเขา รอยยิ้มในทุกๆวันของคุณนะมันช่างตราตรึงเขามากๆ กลิ่นหอม การแต่งตัว ดอกบัวก็คือบริสุทธิ์ ความคิดของคุณบริสุทธิ์ เป็นคนตรงๆซื่อๆเขาชอบคนตรงๆซื่อๆนะ แล้วก็ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมมากนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ได้อยากจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใคร พอเขาสวัสดีจ้า เพราะเขาเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะไม่ ก็ผ่านโลกที่มันหรือผ่านเหลี่ยมของคนมาเยอะแยะแหละ เขาไม่อยากที่จะเหมือนเครียดมาก การที่เขาเครียดมากมันทำให้เขาเหนื่อย นะคะ การที่เขาเครียดมากมันทำให้เขาเหนื่อย เหนื่อยเกินไป ท้อเกินไป แล้วก็มันจะมีพลังงานแค่ลบ พอเป็นพลังงานด้านลบแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะไม่มีความสุข เขาเจอคนเยอะอะเขาเจอคนเยอะมากหน้าหลายตา เขาเจอคนแต่งตัวดี ยูนิฟอร์มดี แต่เหมือนปลอม ประดิษฐ์ประดอยให้กับตัวเองดูมีค่ามีมูลค่ามากเกินไป เขาค่อนข้างเบื่อกับสังคมแบบนี้ เขาอยากเจออะไรที่มันเหมือนคุณแล้วก็เป็นธรรมชาติ ทำไมคนไกลเนี่ยเขาเฝ้าคิดถึงคุณ ก็ไม่แปลกเลยค่ะ ตามหัวข้อก็คือเขาทำงานไกลจากคุณไง เขาทำแต่งานอะมุ่งเน้นแต่งาน ทำแต่เงิน ติดตามนาย ดูแลนาย support นาย จนบางทีก็ ลืม support ตัวเองเหมือนกัน support นาย ดูแลนาย และบางทีก็ลืม support ตัวเอง บางครั้งการที่เขากลับมา support ตัวเองเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มันชุ่มชื่นมากเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่กระชุ่มกระชวยมากๆ อะไรก็ตามหรือใจความรู้สึกหรือความสำคัญตรงเนี้ย มันเป็นความรู้สึกรักตัวเอง เขาอยากรักตัวเองมากขึ้น เขาอยากมีความรักดีๆบ้างอ่ะ เขาเหงาอ่ะ ก็เหงาอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย คนไกลเหงานะ เธอคนเนี้ย คนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงเนี่ย โคตรจะเหงาอ่ะ เพราะก็ทำงานแต่เยอะ ก็ไม่แปลกคุณก็แบบอยากจะสมน้ำหน้าเหลือเกิน พอเราเปิดใจไป พอเราแบบอะไรเงี้ย ทำเป็นเล่นตัวอะไรเงี้ยเนาะ มันก็มีนะ มีแอบจิกกัดเขานะเราอะ อะไรแบบเนี้ย แล้วเธอก็ใช้แบบสงคราม เหมือนแบบจิตวิทยา กับเขา คือมันเป็นอะไรที่มันเป็นจิตวิทยากับเขา เล่นเหมือนแบบบางครั้งก็แอบประชดประชันกันละกัน นะคะ บางทีก็โพสต์รูปใน Facebook Instagram ที่เขาส่องให้เขาเหมือนมีใจตึกตึกตักตัก ทดสอบเขาว่าเขาอะ ว่าเราอะ ว่าตัวคุณเนี่ยยังสำคัญกับเขาหรือเปล่า นู่นนี่นั่น ได้ผลดีมากๆเลย คนคนนี้นะคิดว่าคุณอะเป็นคนที่สำคัญกับเขามากๆเลย เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขา รู้สึกแบบเนี้ยกับคุณ ทำไมเขารู้สึก แบบไม่เคยจะรู้สึกแบบเนี้ยกับใครนะ แต่ตอนเนี้ยเขาแบบรู้สึกแบบนี้กับคุณ รู้สึกมีความต้องการเยอะมากๆ และอยากที่จะพรั่งพรูในความรู้สึกนี้ออกไป มีความรู้สึกหึงด้วยนะ มีความรู้สึกไม่อยากให้คุณแต่งตัวที่มันวาบหวิว หรือแต่งตัวล่อแหลม หรือแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบให้คุณแต่งตัวธรรมชาติ เพราะยังไม่อยากให้ใครมามองอะไรแบบนี้ <laughs> มีความหึงไกลๆเนาะ Judgment นะคะ ก็คือคนเก่าคนเดิมคนดีของคุณนี่แหละค่ะ คนที่เป็นอีโก้ของคุณนี่แหละค่ะ คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นะคะ คนที่เคยที่มันเป็นเหมือนแบบ คนที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับกันและกัน นะคะ คนที่เคยทำให้ใจคุณฟูฟ่อง เหมือนฟองน้ำปะ เหมือนยองใยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นคำเปรียบเทียบเนาะ คนที่เคยทำให้คุณทั้งมีความสุขในบริบทเดียวกัน ก็ทำให้คุณมีความทุกข์ คนคนนี้นะ คนไกลคนนี้แหละค่ะ บางคนก็ไม่ได้ติดต่อเลย ไม่ได้ประสานงานกัน แต่ใจเนี่ยมันคลิกหรือคิดถึงกันอยู่ตลอด ยังมีความสัมพันธ์ทางใจกัน หรือคิดถึงการห่วงหาอะไรอาวรณ์กันเนี่ย ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกโมเมนต์ที่มันเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะตัวเขาน่ะ ตื่นรู้ตื่นเห็น ตื่นหัวใจตัวเอง รู้สึกโดดเดี่ยวละ เจอคนมาเยอะอะ จะเจอใครดีเท่าคุณ ไม่มีใครดีเท่าคุณเลย แล้วก็ไม่มีใครที่จะมานั่ง support เขาเหมือนคุณ คุณน่ะดีที่สุดละ คุณโอเคที่สุดละ คุณ mindset ดีมาก พลังงานคุณดีดีเนาะ พลังงาน energy คุณดีมาก แล้วสิ่งที่คุณเป็นน่ะ บริบทตรงเนี้ย มันล้ำค่ามากๆ มันเป็นสิ่งที่ว้าว แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เขาไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้ หรือไม่เคยได้รับ พิเศษอะไรแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาอะชอบนะ เวลาเขาได้สัมผัสถึงไออุ่นถึงความรักของคุณ เขารู้สึกดีมากๆที่เขาได้รู้สึกว่าตัวเขาอะ เป็น สิ่งที่ สวยงามในชีวิตคุณ เขารู้สึกว่าตัวเขาก็ มีคุณค่า กับความรักแบบเนี้ย เขาเหมือนเป็นความรักที่ไม่มันมีมูลค่าแล้วก็มีเป็นสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ นะตัวเขารู้สึกพิเศษกับคุณแหละ แล้วก็ Nine of Pentacles ทุกๆครั้งที่เขาดูรูปคุณหรือทุกๆครั้งที่เขา คิดถึงคุณน่ะ มันจะมีประกายของความรู้สึก ประกายที่มันออกมาเป็นประกายแห่งพลังงานไง นะคะ คิดถึงแค่ความคิดถึงเนี่ย คนไกลเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้โห มันรู้สึกซาบซึ้งมากๆเลยนะ แค่คิดถึงคุณเขารู้ว่าคุณอะเป็นคนยังไง เขารู้ว่าคุณอะเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายกับชีวิต นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกที่มันซ่อนเร้นในใจ แล้วก็ ไม่ได้อยากจะให้ใคร มาล้วงลึกในใจคุณมาก เป็นคนที่แบบ ถ้าคุณไม่โอเค หรือคุณไม่ตอบตกลงหรือเซเยสอะไรเนี่ย คุณก็จะไม่แสดง ถึงความรัก ออกไป นะคะเขารู้ว่าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวเขาถึงได้แบบ หลงไหลในความเป็นคุณแบบนี้เขาไม่เคยคิดเลยนะว่าเขาจะตกหลุมรักหลุม แบบ เวินเวอร์ขนาดนี้ <laughs> เขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรไปเนี่ยทำไมต้องคิดถึงคนคนนี้ทำไมต้องคิดถึงคนโก๊ะโก๊ะกะกะคนนี้หรือเป็นคน แบบต้องแบบนี้เขามองคุณเป็นคนแบบร่าเริงสนุกสนานนะ ความที่คุณเป็นคุณอะเข้าใจไหม คุณเป็นคุณอะมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษอะ มันเป็นวันที่พิเศษมันเป็นวันที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่แสนดีมากๆสำหรับเขา อะไรก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ใจความรู้สึกที่มันดีมากๆหรือความสำคัญที่มันดีอ่ะ มันเป็นพลังงานดีๆเนาะเป็นพลังงานบวก โฟกัสเดินไปข้างหน้าหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานที่มัน ถูก จัดสรรปันส่วนถูก ทำให้มัน กรุ๊ปเข้ามาเป็นความรู้สึกดีอ่ะคือตัวเขาอ่ะ เขาเฝ้าเพียงมองเขาเฝ้าดูคุณในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยล่าสุดก็โพสต์แหละกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับเพื่อนกินอาหารอยู่กับเพื่อนเพราะธรรมชาติของคุณอ่ะมันไม่ต้องปรุงแต่งมาก รอยยิ้มของคุณใบหน้าของคุณ ถึงแม้ คุณอ่ะจะอยู่กับเพื่อนแต่จุดเด่นของคุณอ่ะมันเยอะมากๆจุดเด่นของคุณ มันเยอะ มาก พลังงานทางด้านบวกของคุณมันเยอะ ก็ไม่แปลก ที่เขาจะหลงไหลในตัวคุณแบบนี้ คุณมอบความรักดีๆให้กับเขา เขารู้สึกพิเศษและล้ำค่ามากๆมันอบอุ่นน่ะดูยังไงก็อบอุ่น นะคะ ดูยังไง ก็ พิเศษนะคะ และเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาอะที่ผ่านมา เหนื่อยอะเพราะทำแต่งานใช้แต่อารมณ์เจอแต่คนเจ้าอารมณ์ เจอแต่คนสั่ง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 แล้วก็สั่ง สั่งเขาจนหัวหมุนไปหมดเขารู้สึกเบื่อและเหนื่อยหน่ายกับปัจจุบันในสิ่งที่เขาเจอ เขารู้สึกว่า ตัวเขาอยากจะหลุดอยากจะเดินออกมาณตรงนั้นอะ บางครั้งเขาอยากเปลี่ยนงานเลยนะไม่อยากจะเจอสังคมที่มันอะไรเป็นแบบนี้ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยเกินไปบางครั้งต้องมารับรู้อะไรก็ไม่รู้ถึงปัญหาที่มันทำให้เขารู้สึกแย่ๆ ปัญหานี้มันก็เป็นปัญหา โลกแตกอะเป็นปัญหาที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นปัญหาที่ เขาก็ต้องนิ่งไหมใช้ความนิ่งใช้ความทดสอบของอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวเขา แล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะ มันเหมือนแบบงานเงินงานเงินงานเงินรักแทบไม่มีเลยที่ผ่านมา ก็มีคุณนี่แหละค่ะ ที่เขาคิดถึงเนี่ย อาจจะคุยกันไม่ได้กี่คำหรอก ก็ทำแต่งาน เงียบ บางครั้งก็เงียบ คุณทักไปก็เงียบเลย ทักไปเช้าหนุนตอบบ่ายหนุน ทักบ่ายตอบเย็น ทักเย็นตอบเที่ยงคืน ทักเที่ยงคืนตอบอีกวัน เพราะเขาทำงานโฟกัสแต่งาน แล้วก็ถูกเรียกใช้ตัวอยู่เสมอ เป็นแขนเป็นขาเป็นองค์กร เป็นมันสมองให้กับองค์กร เป็นกระบอกเสียงให้กับองค์กร ใครไม่เจอการทำงานของเขาจะไม่ค่อยได้รู้นะคะ ถ้าการทำงานของเขาเนี่ยมันผูกมาก แล้วก็มันมี ถ้าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยก็จะลำบากใจมากๆ ทำงานแดนไกลแต่ใจคิดถึง ทำงานแดนไกลแต่ใจคิดถึงคุณมาก อยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะบอกรักกับใครสักคนหรือใครบางคนให้รับรู้ถึงความเข้าใจ ออร่าของคุณ การทำงานของคุณ คำพูดของคุณ เสน่ห์ของคุณ มันตราตรึงหัวใจของเขาค่อนข้างเยอะมากๆ ไม้นะคะที่หยิบยื่นความรู้สึก ไม้ที่มีความรู้สึกดีๆ หรือสิ่งดีๆที่เขาเจอและสิ่งดีๆที่เขาเป็น แล้วมันรู้สึกว่าทำไมใจฟูและ <laughs> ทุกคลิป อ๋อ โอเคค่ะ มันเหมือนแบบเห็นไหม เป็นพลังงานของคนสองคน คนสองคนที่ไม่ใจคลิกหรือตรงกัน หรือไลฟ์สไตล์ที่มันตรงกัน ไม้เท้า ก็คือไม้แห่งการทำงาน งกงานงกเงินเหมือนกัน แล้วก็ฟอร์มเยอะปากจัดเหมือนกัน ระหว่างคนกับเขาธาตุไฟชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ ธาตุดิน ชาวราศีพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ รวมอยู่ในคุณกับเขาเลย อีโก้ก็เยอะพอกัน เวลามีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรเงี้ย ชอบเอาชนะกัน แล้วก็ชอบเล่นจิตวิทยา ทั้งคู่ ทั้งคู่ ไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งที่ยอมกันเลย แม้แต่คนเดียว ทั้งคุณและเขา ทั้งเขาและคุณพอกันค่ะ แต่หัวใจที่มันคิดของเขาอะ มันเหมือนมันมีความเร่งรีบมากเห็นไหมคะ ดาบคืออุปสรรคที่เขาเจอณปัจจุบันนี้ เขาก็ไม่คิดว่าอุปสรรคที่เขาเจอณปัจจุบันนี้ มันจะเป็นอุปสรรคทางด้านเรื่องความรักของเขา เพราะว่า ดาบที่เขาถือเนี่ย มันเป็นครูหรือใบเบิกทางเขา อุปสรรคที่เขาเจอเขาไม่รวมมาเกี่ยวกับความรักหรือความคิดถึงกับคุณ อุปสรรคนี้นะคะ เป็นสิ่งเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนให้เขาได้สู้ต่อ เขามีปัญหาเยอะนะคะ คนคนนี้มีปัญหาเยอะ มีอะไรที่มันเก็บเงียบความรู้สึกไว้เยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพอจะปล่อยวางได้ก็คือคุณ เขารู้สึกว่า โอ้โห เขารู้สึกประทับใจมาก อะไรที่เป็นคุณน่ะ เขารู้สึกอยากเรียนรู้ อยากเข้าใกล้ อยากสัมผัส อยากเรียนรู้ถึงไออุ่นถึงความรักแบบนี้ เขาก็ไม่ค่อยได้เจอนะ คนแปลกๆอย่างคุณเนี่ย <laughs> ตรงๆพูดตรงอารมณ์ร้อนแล้วก็แปลกๆเขาเห็นเหมือนตัวเองอะ เขาเห็นเหมือนตัวเองอะ เหมือนแบบตัวเขาเป็นอะ เขาเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะ เขาจะทักคนยากสองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆเขาเจอความรักที่มันแย่มาไม่แปลกหรอกค่ะที่เขาจะเงียบใส่คุณ เขาอยากแบบให้เรียนรู้หัวใจเขาแน่วแน่ว่าจริงๆแล้วเขารักนะเขาต้องการจริงๆนะไม่ใช่เป็นรักความฉาบฉวยอะไรเงี้ย ไม่ใช่เพราะเป็นรักเพื่อความบันเทิงคนคนนี้ทำงานเยอะแล้วก็มีอะไรที่มันเหมือนแบบถ้าเขาจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งเขาต้องแน่วแน่ในจิตใจ เขาต้องเรียนรู้เขาต้องแน่วแน่จริงๆคุณสวยงามสำหรับเขามากแรงบันดาลใจ วันนี้เขาเงียบ กับคุณ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะไปจากคุณเลยตัวเขาเนี่ยกำลังทดสอบตัวเอง กำลังทดสอบหัวใจกำลังทดสอบพลังงานตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วเขาชอบคุณมากไหมมาก คนคนนี้ชอบคุณมากๆนะ มันหยุดไม่ได้ที่จะคิดถึงคุณหรือชอบคุณอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณเขาอาจจะส่องเขาเป็นเหมือนแบบคนรักโบราณอะ คำครือโบราณแล้วก็เหมือนแบบอยู่ในฟอร์มอะ ถ้าเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่มโบราณโบราณถ้าเป็นสาวก็เป็นสาวโบราณโบราณไม่ทันสมัยสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ตามโลกไม่ค่อยทันแต่บอกได้เลยว่าเขาก็จะเป็นคนเก็บเงียบเนาะเมื่อหนุ่มสมัยก่อนอะบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะแบบนั้นทึมๆแบบนั้นแต่มีความโรแมนติกในตัว นะคะทึมๆหวานๆแล้วก็มีความโรแมนติกในตัว แต่เก่าเกมนะเก่าเกมทางการงานมากๆงานนี่อย่ามานะอย่ามาใครนี่อย่ามาแบบหักล้างเขาไม่ได้นะคนคนนี้ไม่ยอมคนนะแต่ยอมทางด้านเรื่องความรักค่ะ เขารู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นทุกๆอย่างของเขาเลย เขาไม่มีรักไม่ได้อะถ้าเขาไม่มีรักเหมือนเขาขาดอะไรไปเลย ในทุกๆวันในทุกๆวินาทีคนไกลคนนี้เฝ้าคิดถึงคุณเฝ้าที่อยากจะเจอคุณ เขาอยากบอกรักคุณด้วยปากเขาเองด้วยใจเขาเองเขาอยากสัมผัสมือคุณสัมผัส ตัวหรือบอกรักคุณพาคุณไปในยังสถานที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ สวยงามพาคุณไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวคนรักเก่าคุณคนเก่าคุณหรือแฟนคุณที่คุณทะเลาะอยู่ด้วยเนี่ยอยู่ไกลเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้เห็นไหมดอกไม้ไหม ถ้วยไหมเขาเฝ้ามองคุณไม่มีใครนะในแรนดอมนี้เขาไม่ได้คุยกับใครหรือไม่มีใครมีค่ะมีงานเป็นแฟนอีกคนหนึ่งทำแต่งานถ้าบอกว่าบ้างานก็ใช่ ทำงานงกงานหาแต่เงินงกแต่งานจนขาดความเป็นตัวของตัวเองชาริออต จากสถานที่นี่ต้องไปอีกสถานที่หนึ่งจากอีกสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งความหล่อความสวยไม่ได้ช่วยอะไรเพราะไม่ค่อยได้เจอคนเจอแต่งานงานนี่แหละค่ะเป็นแฟนคนที่สองของเขาจนคุณบางทีคุณก็หมั่นไส้เขาเหมือนกัน ใช่ไหมโอ้ Chariot เนาะ คือมันต้องมีเกณฑ์มีเหตุหรือมีปัจจัยที่ต้องโอ๊ยเดินทางตลอดจนบางครั้งคุณก็หงุดหงิดจุกจิกหัวใจ แต่บอกไว้เลยว่าในหัวใจเขามีแต่คุณ แรงบันดาลใจเขาทุกๆวันคือคุณ มีแม่เขาคนหนึ่งละแล้วก็มีคุณ พ่อเขาครอบครัวเขาแล้วก็มีคุณอยู่ในนี้คำพูดของเขาอาจจะไม่หวานมากคำพูดของเขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน safe zone นั้น แต่บอกได้เลยว่า เขา คือ สิ่งที่มหัศจรรย์ ของคุณ แปลกไหมทำไม ก็คนทึ่มถือแบบเนี้ย หรือคนอีโก้แบบเนี้ย สามารถคิดถึงคุณได้ แสดงว่าคุณน่ะไม่ธรรมดานะ คุณไม่ธรรมดาเนี่ย Wheel of Fortune เขาคิดว่าคุณเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ความอบอุ่นที่คุณมอบให้ อยากจะสัมผัสใจความรักแบบนี้ พลังงานนี้มันตรงกับคุณมากนะคะ ตรงมากๆ แล้วเป็นของคุณคนเดียวกับเขานะ ดูแล้วยิ้มและรับพลังงานดีๆนะคะ เชื่อว่ามันอาจจะตรงใจใครหลายๆคนและกำลังยิ้มอยู่ นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็แฮปปี้ค่ะ ยิ้มนะคะ บ๊ายบายค่ะ